สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมีเลขดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งเป็นเลขชุดเดียวเที่ยวรอบโลกเลยค่ะ เป็นเลขชุดเดียวที่สามารถเล่นได้ทุกหวย ทุกหุ้น และก็ยี่กีในทุกๆเว็บนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมีเลขอะไรมาแบ่งปันกันบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ และนี่ก็คือ เลขเด่นชุดเดียวเที่ยวรอบโลก ใช้ได้กับทุกหวยทุกหุ้น และก็ยี่กีในทุกๆเว็บนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะนำเลขชุดนี้ไปใช้ และก็เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เลขเด่นในวันนี้ได้แก่เลขชุดนี้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะจด แล้วก็นำไปใช้งานกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราไปดูกันต่อนะคะ สำหรับเลขยี่กีนะคะ แอดมินแบ่งปันเป็นเลขวินแปดตัวนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆจับเลขทั้งแปดตัวนี้มาจับคู่กันนะคะ และเล่นไปกลับด้วยนะคะ จะได้เลขทั้งหมด ห้าสิบหก ตัวค่ะ และเลขวินวันนี้ก็ตามที่เพื่อนๆดูได้เลยนะคะ แอดมินก็จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถที่จะจดตัวเลขเหล่านี้นะคะ แล้วก็นำไปใช้งานได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ วิธีการเล่นค่ะ เล่นได้ทุกเว็บนะคะ เลือกว่าจะเล่นบนหรือล่างนะคะ ตามจนเจอได้กำไรแล้วก็หยุดกันค่ะ เลขจะมีถูกมีผิดสลับกันเป็นช่วงๆนะคะ ไม่ได้ถูกตลอดแล้วก็ไม่ผิดตลอดค่ะ ดังนั้นหากเลขผิดก็ให้หยุดดูก่อนนะคะ ถ้าเลขเดินก็กลับมาเล่นต่อได้ค่ะ ก็หวังว่าเลขชุดนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือโปรแกรมคิดหวยนะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรม PowerRich นั่นเองค่ะ เป็นโปรแกรมที่จะช่วยให้เราใช้ในการเลือกสูตรเลขนะคะ แล้วก็ใช้ในการคำนวณได้ทุกหวยทุกหุ้น แล้วก็ยี่กีทุกเว็บค่ะ โปรแกรมคิดหวยคือเครื่องมือหนึ่งที่คนคิดเลขนักคิดนักคำนวณทั้งหลาย หรืออาจารย์เก่งๆทั้งหลาย มักจะมีไว้ใช้งานนะคะ เพราะว่าเป็นนักคิดนักคำนวณ แล้วก็เป็นผู้ช่วยที่ดีเลยล่ะค่ะ วิธีการใช้งานของโปรแกรมนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะ เพียงกรอกผลรางวัลย้อนหลังเข้าไป หกถึงแปด รอบเท่านั้นค่ะ เมื่อกรอกผลรางวัลเสร็จแล้วจะมีเลขเด่นให้เราดูนะคะ เราสามารถเลือกดูได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ โปรแกรมนี้มีทั้งเลขเด่น เลขวิน เลขปัก และยังแถมด้วยเลขไหลนะคะ เลขไหลก็คือในช่วงระยะเวลานี้มีเลขอะไรที่น่าลงทุนกันบ้างค่ะ เอาละค่ะสำหรับโปรแกรมคิดหวย Power Rich ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ท่านใดที่อยากมีโปรแกรมไว้ใช้ก็ดูได้ที่ ไลน์ แอดที่แอดมินใส่ไว้ให้ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันกับเทคนิคดีๆของเลขยี่กีอีกแล้วนะคะ แอดมินจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการเล่นเลขรูด วิน ปัก แล้วก็มัดนะคะ โดยเทคนิคนี้นะคะ ได้กำไรแล้วหยุดคือผู้ชนะนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการเล่นนะคะ แอดมินก็อยากจะแจ้งเตือนเพื่อนๆก่อนเลยนะคะว่าการลงทุนในเลขนั้นเหมาะกับนักลงทุนจริงๆนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้มองว่ามันเป็นการลงทุน แนะนำว่าหากไม่มีทุนที่จะนำมาใช้สำหรับเพื่อที่จะลงทุนกับตัวเลข แนะนำเลยนะคะ อย่าเล่นค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆนำเงินทีละร้อยสองร้อยเอามาเติม เพื่อที่จะเอามาเล่นหวังว่าจะได้ หวังว่ามันจะถูก เราเราได้เอาเงินมาลงทุนน้อยๆเนี่ยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่ามันเหมือนกับเราเอาเงินน่ะไปให้กับเขาฟรีๆ มันโอกาสในการได้มันน้อยมากค่ะ ฉะนั้นหากไม่มีทุนนะคะ แล้วก็ไม่ได้มองว่าเป็นการลงทุนแนะนำว่าไม่ต้องเล่นเลยค่ะ ดูเฉยๆก็พอค่ะนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มันมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินลงทุนแล้วล่ะ เราจะทำยังไง แอดมินก็แนะนำนะคะว่าถ้ามีงบอยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะคะ เพื่อนๆก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราน่าจะมีโอกาสได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย นะคะ แล้วก็ถ้ามีงบสัก สองพัน ก็ตั้งเป้าไว้ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย ค่ะ และถ้าเรามีเงินทุนงบเรามีงบเยอะหน่อย สามพันถึงห้าพัน นะคะ เราก็จะตั้งเป้าอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ได้ค่ะ ฉะนั้นเพื่อนๆดูนะคะว่าเรามีงบเท่าไหร่นะคะ เราก็ตั้งเป้าตามนั้นเห็นไหมคะ และถ้าเพื่อนๆมีแค่ร้อย สองร้อย อย่างเงี้ยค่ะ เติมทีละร้อย เติมทีละสองร้อย เพื่อนๆจะตั้งเป้าเท่าไหร่คะ ตั้งเป้า ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท อย่างเงี้ยเหรอคะ ถ้ามีทุนน้อยแนะนำว่าอย่าเล่นนะคะ เอาละค่ะ เหมาะสำหรับนักลงทุนนะคะ สำหรับการเล่นเลขรูดสิบเก้าประตูนะคะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเคยเห็นนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เองค่ะ หน้าตาของเลขรูดสิบเก้าประตูก็คือ เขาจะมีเลขให้สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ เลขสองตัวมาหนึ่งตัว ให้เล่นรูดสิบเก้าประตูบนและก็ล่าง แต่ถ้าจะถามว่าถ้าจะให้ถูกวิธีทั้งหมดครอบคลุมทั้งหมดของการเล่นเลขสองตัวมาหนึ่งตัวคืออะไรคะแอดคำตอบก็คือวิ่งบนแล้วก็รูดสิบเก้าประตูล่างนะคะ แต่ส่วนใหญ่มักจะไม่ชอบวิ่งกันใช่ไหมคะ ฉะนั้นเมื่อไม่ชอบวิ่งกัน เราก็จะเสี่ยงกันนิดนึงค่ะ ออกจะเสียวหน่อยๆ นั่นก็คือเล่นแค่รูดสิบเก้าประตูบนแล้วก็ล่างนั่นเองค่ะ เทคนิคก็จะมีเล็กๆน้อยๆไม่ยุ่งยากนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ รูดสิบเก้าประตูบนล่างเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือให้เลขมาสองตัวนะคะ แล้วก็มันจะมาแค่ตัวเดียว ด้านล่างนี้ก็คือจับคู่ให้ นั่นก็คือเด่นเจ็ดกับแปด ถ้าเกิดว่าบางคนไม่ชอบรูด แต่ชอบเสียวลงไปอีกก็คือเสี่ยงลงไปอีกก็คือจะแค่เล่นเลขจับคู่บนล่างไปกลับนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้ศูนย์กับสี่ ฟันศูนย์ ความหมายก็คือระหว่างศูนย์กับสี่เนี่ยไม่ชอบเล่นศูนย์กับสี่ ไม่ชอบเล่นเลขสองตัวจะเล่นเลขตัวเดียว ก็เลือกเลขศูนย์ตัวเดียวได้นะคะ หรือถ้าไม่เล่นเลขศูนย์ตัวเดียว ชอบเสี่ยงลงไปอีกก็เจาะอย่างเดียวค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเจาะให้ ถามว่าเลขเจาะเข้าบ่อยไหม บอกได้เลยค่ะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ เพราะเลขยิ่งน้อยโอกาสเสี่ยงก็ยิ่งเยอะค่ะ พอจะเข้าใจกันนะคะ อันนี้ก็สองตัวมาตัวเช่นกันค่ะสองตัวมาตัวเหมือนกันก็คือให้เลขสี่กับเลขเก้าแล้วก็ slash เลขสี่ ความหมายก็คือให้เลขสี่กับเลขเก้าเน้นเน้นเลขสี่นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ เลขสามกับเลขศูนย์เน้นเลขศูนย์นะคะ ด้านล่างตรงนี้ที่เห็นก็คือการจับคู่ให้เช่นเดียวกันค่ะ และเขียนห้อยไว้ว่าติดเบิ้ลตอง ความหมายก็คือรอบนี้ติดเบิ้ลก็ได้ ติดตองไว้หน่อยก็ดีนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็คือเทคนิคนะคะ ส่วนอันนี้ก็เช่นกันค่ะสองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ ให้เลขสองกับเลขศูนย์ ตัวใหญ่ๆข้างหน้าเนี่ยค่ะ คือตัวเน้น แสดงว่าระหว่างสองกับศูนย์เนี่ยเน้นเลขสองนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็ค่ะ ล่าสุดที่จะต้องให้เล่นรอบถัดไป ให้เด่นหกกับเจ็ด และเน้นที่เลขหกนะคะ ตรงนี้ก็คือจับคู่ให้ จับคู่ให้ แล้วก็อันนี้มีเลขสามตัวให้ แล้วก็บอกว่าติดเบิ้ลตองด้วยนะรอบนี้ โอเคค่ะ นี่ก็คือเทคนิคของการวางของแอดแต่ละท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นของแอดท่านเดียวกันค่ะ ให้เลขสี่กับเลขห้า เน้นที่เลขสี่นะคะ ให้เลขสองกับเลขสาม เน้นเลขสองค่ะ อันนี้ก็ให้หนึ่งกับสองแล้วก็เจาะ ส่วนผลรางวัลถูกมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เพื่อนๆก็ดูเอาตรงนี้ได้นะคะ จะบอกว่ามีถูกแล้วก็มีฟันนะคะ แล้วก็มีเจาะ อันนี้ก็มีถูกมีฟันมีเจาะเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือถูกเฉยๆแอดเขาก็จะไม่ได้เขียนว่าเจาะหรือฟันเราก็สามารถดูเองได้นะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ ถูกค่ะ มีเจาะด้วยมีฟันด้วยนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ไม่ยากนะคะ เอาต่อไปค่ะ หลังจากนี้เทคนิคก็คือเลือกเล่นเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ความหมายก็คืออาจจะมีแอด สองถึงสาม ท่านสลับกันมาวางเลขให้ ฉะนั้นให้เราเลือกเล่นตามเพียงแค่คนเดียวนะคะ หรือตามอย่างเดียวที่เราต้องการจะตามนั้นค่ะ เลือกหนึ่งคน และเลือกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะเล่นตามจนได้กำไรแล้วหยุดนะคะ และการเล่นเลขรูด สอง ตัวมา หนึ่ง ตัวนะคะ ก็คือเลขเด่น สอง ตัวมา หนึ่ง ตัวเทคนิคของการลงทุนนะคะ แอดมินจะให้ดูเป็นสรุปนะคะ อันนี้ในลักษณะตัวละ หนึ่ง นะคะ เราจะเทียบในอัตราส่วนตัวละ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ถ้าเราเลือกเล่นด้วยเทคนิคเล่นทั้งสองตัวเลยนะคะ ทั้งบนแล้วก็ทั้งข้างล่างนะคะ เราจะใช้ทุนอยู่ที่ เจ็ดสิบหก กำไรอยู่ที่ สิบสี่ นะคะ และถ้ามันเด้งนะคะ บนล่างเราก็จะรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นั่นเองค่ะ ในกรณีที่สองค่ะ ถ้าเราเลือกเลขเฉพาะเลขเด่นมาแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วเรารูด สิบเก้า ประตูบนล่าง เราจะใช้ทุนอยู่ที่ สามสิบแปด นะคะ แล้วก็ถ้าเลขมันเด้งนะคะถ้าไม่เด้งเราก็ได้ ห้าสิบสอง แต่ถ้ามันเด้งบนล่างเราก็รับไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเล่นแต่ตัวเจาะล่ะ ตัวเจาะที่เป็น สอง ตัวบนล่างไปกลับนะคะ ก็จะใช้ทุนอยู่ที่ สี่สิบ กำไรที่ ห้าสิบ นะคะ และถ้ามันเด้งบนล่างเพื่อนๆก็รับไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ และนี่ก็คือต่ออัตราส่วนต่อหนึ่งนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าอัตราส่วนต่อหนึ่งเนี่ยเราจะต้องใช้ทุนประมาณนี้ ถูกไหมคะและแอดมินก็แนะนำว่าเราไม่ควรที่จะเล่นตัวละหนึ่ง เพราะว่าถ้าตัวละหนึ่ง เพื่อนๆก็ดูอัตราส่วนที่จะได้นะคะ วันหนึ่งเราจะได้สักเท่าไหร่ และมีโอกาสในการตามทุนเท่าไหร่ ฉะนั้น เทคนิคในการเล่นก็คือเราต้องมีงบหรือแบ่งเงินทุนออกมาไว้สำหรับตามเลข หกถึงแปด รอบนั่นเองค่ะ ดังตัวอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าถ้าเรามีงบอยู่ที่ หนึ่งพัน เราก็ตั้งเป้าแค่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ได้ หนึ่งร้อย สองร้อย ก็รีบหยุดนะคะ เพราะว่างบ หนึ่งพัน บาท เวลาเอามาลงทุนแล้วโอกาสที่เราจะต้องใช้ตามเลขประมาณ หกถึงแปด รอบ ในจังหวะที่ถ้าเราบังเอิญเจอเลขมันหลุดพอดีนะคะ โอเคค่ะ เทคนิคก็คือให้เพื่อนๆเลือกเล่นเพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเล่นเนี่ยค่ะ เทคนิคมีทั้งหมด สาม ตัว เลือกเล่นเพียงอย่างเดียวได้กำไรแล้วหยุดค่ะ ไปดูกันต่อค่ะ ต่อกันด้วยเลขปักหลักนะคะ ซึ่งแอดมินแนะนำก็คือปักหลัก หก ตัวนั่นเองค่ะ ทำไมต้องเป็น หก ตัวไม่เป็น ห้า ตัว ห้า ตัวก็ได้เช่นกันค่ะ ห้า ตัวก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ อัตราในการถูกนะคะ ส่วน หก ตัวก็จะเยอะมากขึ้นหน่อยนั่นเองค่ะ และถ้า หก ตัวเราก็จะได้ทุนอยู่ที่ หกสิบ นะคะ กำไรก็จะอยู่ที่ สามสิบ นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ไม่เล่นกันอยู่แล้วค่ะ หกสิบ ได้ สามสิบ ถูกไหมคะ แอดมินแนะนำว่าเหมาะสำหรับนักลงทุน ฉะนั้นขั้นต่ำก็คือตัวละ ห้า นั่นเองค่ะ เราก็จะใช้ทุนอยู่ที่ สามร้อย นะคะ เราก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ หรือถ้าเราใช้ทุนที่ สิบ นะคะ ก็จะเป็นทุน หกร้อย ได้มาที่ สามร้อย นะคะ เราได้ตามเป้าแล้วเราก็หยุดแล้วก็ถอนนะคะ ซึ่งในห้องก็จะมีการวาง สิบ บน รูดหน้าบนอย่างนี้นะคะ ถ้าให้มาในลักษณะแบบนี้เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะคะ นั่นก็คือเลขปักหลัก สิบ บน หก ตัวนะคะ ซึ่งเป็นชุดยาวสามารถที่จะส่งโพยเดิมได้นั่นเองค่ะ จิ้มครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปก็ดึงโพยเดิมมาแล้วก็ส่งได้เลยนะคะ ไม่ใช่แบบต่อรอบนะคะ ถามว่าแบบต่อรอบมีไหม ก็มีบ้างเช่นกันค่ะ แต่ว่าแอดมินก็จะมีทั้งแบบชุดยาวแล้วก็มีทั้งแบบต่อรอบให้นั่นเองค่ะ ส่วนผลรางวัลก็เท่าที่เห็นก็ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างทั้งสองแบบให้กับเพื่อนๆดู ใครที่อยากดูรายละเอียดมากขึ้นก็สามารถกดหยุดวิดีโอแล้วก็ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ อันนี้ก็ถามว่าอยากจะได้กำไรเท่าไหร่ที่เราตั้งเป้า วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย หรือแม้แต่ หนึ่งพัน อันนี้ก็สามารถที่จะวางแผนการลงทุนได้ตามเป้าแล้วก็หยุดนะคะ ต่อไปค่ะ ตามมาด้วยเลขวิน แปด ตัวนั่นเองค่ะ เลขวิน แปด ตัว มันจะมีทุนทั้งหมด ห้าสิบหก ตัวใช่ไหมคะ และเราก็จะได้ สามสิบสี่ ค่ะ ฉะนั้นวิธีการลงทุนถ้าตัวละ ห้า นะคะ ก็จะทุนอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ได้มาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ถ้าทุนตัวละ สิบ นะคะ จะทุนอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ได้มาที่ สามร้อยสี่สิบ นะคะ อย่าลืมค่ะ เช่นกันนะคะ ได้แล้วหยุดนะคะ เราก็จะเก็บกำไรในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ส่วนเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นนะคะ อย่างแอดมินเอามาให้ดู อันนี้ก็เป็นตัวอย่างค่ะ วินล่างนะคะ วินล่างบอกว่าไม่มี ห้า กับ แปด แอดมินก็จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวิธีการลงทุนเท่าไหร่ได้ยังไง ตรงนี้ก็ได้ลงไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ เอาตัวอย่างมาให้ดูทั้งสองตัวอย่างนี้นะคะ วิธีการเป็นแบบไหนอย่างไรเห็นไหมคะ มีการได้บ้างมากน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อยากได้วันละเท่าไหร่ อย่าลืมวางแผนการลงทุนได้แล้วก็หยุดนะคะ โอเคค่ะ
นี่เลยค่ะ เพื่อนๆจะถามว่าแล้วเลขหลุดมีไหม เลขที่แอดมินวางในห้องมีหลุดไหมคะ คำตอบนะคะ แอดมินตอบด้วยใจจริงเลยค่ะ ตรงๆเลยนะคะ มีแน่นอนค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะยี่กีไม่มีสูตรใดๆตายตัว และไม่มีสูตรไหนที่จะเดินยาวนานต่อเนื่อง สูตรยี่กีมีถูกแล้วก็มีผิดเป็นปกติค่ะ และแอดมินที่วางเลขให้ ถึงแม้ว่าแอดมินจะมีสูตรเฉพาะตัว มีเทคนิคการเล่นเลขของตัวเอง และมีเทคนิคการดูเลขแล้ว บางครั้งการที่เราดูแล้ว คิดว่ามันจะมี มันจะถูก มันจะออกตามนี้ เมื่อเราเอามาวางให้สมาชิกได้เล่น บางครั้งมันก็ผิด บางครั้งมันก็ถูก ฉะนั้นไม่ว่าการลงทุนใดๆย่อมมีความเสี่ยง การเลือกสูตรไหนมาเล่นก็ย่อมมีความเสี่ยง เท่าๆกันนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้สิ่งสำคัญที่แอดมินอยากจะฝากเพื่อนๆเลยก็คือ แทนแทนแทน ยี่กีไม่มีสูตรการคิดเลขที่ตายตัว แต่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดในทุกครั้งที่เล่น และเทคนิคที่เราจะชนะยี่กีได้นั่นก็คือ วางแผนการลงทุน เล่นได้กำไรแล้วให้รีบหยุดนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ในแต่ละวัน หรือในแต่ละช่วงเวลา ให้เล่นตามแผนการลงทุนที่วางไว้นะคะ เล่นได้แล้วให้หยุดพักทันทีและถอนจ้า วางเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเล่นใหม่เก็บใหม่นะคะเรามีเวลาในการเก็บตลอดแล้วก็บ่อยๆค่ะ และหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นเทคนิคและแนวทางให้กับเพื่อนๆนำไปปรับใช้ปรับเล่นให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ